ยินดีต้อนรับเข้าสู่ไลฟ์สไตล์ของชีวิตที่เกี่ยวข้องกับ อาหาร การท่องเที่ยว และสาระดีๆที่นำมาฝากนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับผม ขอบคุณมากครับ
สวัสดีครับพี่น้อง เอฟ ซี soonthornchai ครับในคลิปนี้จะพามา ชมวิธีการเปลี่ยน แตรเดิมมาเป็นแตรปิ้นๆนะครับที่ติดรถมานะครับ ผมก็ตัดขั้วไฟออกเป็นที่เรียบร้อยนะครับแล้วก็ได้สั่ง แตรหอยโข่งนะครับหรือว่าแตรเสียงเบนซ์ที่ หลายท่านชื่นชอบนะจะมีความเสียงเพราะ มีพลังนะครับ หลายๆท่านก็อาจจะมีปัญหาเรื่องการติดตั้ง บางที ก็ อยากจะติดตั้งเองนะครับหรือว่า มีความรู้ด้านช่างนะครับ ก็สามารถติดตั้งเองได้นะในคลิปนี้ดูง่ายเลยครับผม มาดูกันว่า ติดตั้งหรือว่าต่อวงจร แตรหอยโข่งอย่างไรให้มีเสียงดัง นะฮะ ก็นี้เป็นแตรที่สั่งซื้อมานะครับ เป็นแตรหอยโข่งสีดำเป็นสิบสองโวลต์นะครับ อ่า อันนี้มาไล่ดูสายไฟตรงนี้นะครับก็คือเป็นสายไฟที่ ติดมาจากแตรเดิมแตรปิ้นๆนะที่เปลี่ยนไปแล้วนะครับนี่คือสายเดิม ก็คือขั้วบวก ส่วนตรงนี้นะครับก็จะเป็นขั้วลบ นะขั้วลบที่จริงสายนี้ต้องเป็นสีดำแต่ผมไม่มีฮะก็เลย ใช้สายนี้เป็นสีดำแล้วกันนะครับตรงนี้อ่าดูวิธีการต่อนะครับวิธีการต่อ เมื่อกี้นี่ครับก็คือตรงเนี้ย คือสายขั้วบวก นะสายไฟนี่เองนะครับ มาที่หอยโข่งนะครับ พลิกด้านหลังมาแบบนี้นะครับด้านหลังเลยนะครับฝั่งซ้ายมือตรงนี้ให้เป็นขั้วบวก ฝั่งขวามือให้เป็นขั้วลบนะครับเช่นกันอีกตัวหนึ่งก็เหมือนกัน บวกอันนี้ลบนะครับหัน ปากหอยโข่งเข้าหากันแบบนี้ครับนี่คือด้านหลัง ตรงจุดนี้แนะนำนิดนึงตรงนี้ก็ อาจจะสามารถปรับเสียงสูงต่ำได้นะครับ เนี่ยตอนนี้แกะออกแล้วก็ปรับเสียงหมุนซ้ายหมุนขวา อ่า อ่าทีนี้ก็มาเชื่อมต่อนะครับ อ่าขั้วบวก ก็มาใส่ขั้วบวกอีกตัวหนึ่ง ขั้วลบ ก็ พ่วงต่อมาขั้วลบขั้วหนึ่งแล้วก็ นี่ครับไปยึดกับตัวถังรถแบบนี้ให้แน่นนะครับยึดให้แน่น อ่า นี่ครับติดตั้งไม่ยุ่งยากครับหาที่ยึดนะฮะ อ่าจะยึดจากน็อตที่ติดมาอย่างนี้ก็ได้นะครับอ่าเดี๋ยวลองฟังเสียงดูครับว่า จะเพราะขนาดไหนครับ อ่าลองดูครับ บีบแตรเลยฮะ เสียงดังฟังชัดฮะ โอเคครับ เรียบร้อยครับ ครับก็เห็นว่าเสียงดังฟังชัดแล้วก็ ท่านที่ สนใจอยากจะซื้อมาเปลี่ยนเองนะสำหรับแตรหอยโขงก็ สามารถดู วิธีการได้จากคลิปนี้ได้เลยนะครับผมเนี่ย บวกลบแล้วก็มาลงกาวตรงนี้นะครับผมง่ายๆฮะ ต่อ ใช้เองโดยไม่ต้อง ถึงมือช่างครับถ้าดูจากคลิปนี้โดยละเอียดครับขอขอบคุณในทุกกำลังใจ ทุกการติดตามรับชมนะครับโชคดีมีชัยพบกันใหม่ ในคลิปหน้าสวัสดีครับ